อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องที่เคารพรัก บรรดาสี่อย่างที่เราต่างต้องพบเจอ สี่สภาพสี่เตียงสี่รถ สี่ใบและสี่วัย สี่สภาพเกิดแก่เจ็บตาย สี่วัย วัยเล่นวัยเรียนวัยชราแล้วก็วัยอินนา อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน สี่ใบ ใบสูติบัตรใบวุฒิบัตร ใบสมัครงานแล้วก็ใบมรณะบัตร ซึ่งใบสุดท้ายเราจะไม่ได้เห็นมัน สี่เตียง เตียงเด็ก เตียงเดี่ยวเตียงคู่แล้วก็เตียงผู้ป่วยซึ่งเตียงผู้ป่วยนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือที่โรงพยาบาลก็ตาม และอาจเป็นเตียงเดียวกันที่วิญญาณของเราถูกถอดออกไปจากร่างบนเตียงอันนั้นท่านพี่น้องครับสี่รถ รถเข็นเด็ก รถจักรยาน รถยนต์และรถรับส่งไมยิตซึ่งรถคันสุดท้าย เราไม่ได้เป็นคนขับแต่จะเป็นคนหลับอยู่บนรถคันนั้นเป็นการหลับยาว หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น เจอทุกคนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า กุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาตทุกชีวิตต้องลิ้มรสแห่งความตาย สุดท้ายนี้ครับเตือนตัวผมและพี่น้องทุกท่านให้เราพยายามให้เราหมั่นเตรียมตัวเตรียมใจสำหรับวันนั้น เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดีสำหรับวันนั้นก่อนที่มันจะสายเกินไป วันของเราวันไหนยังไม่รู้ วันนั้นอยู่ใกล้ไกลเพียงใดแน่วันที่เหลืออาจสั้นและผันแปรวันซึ่งสายเกินแก้มีแน่นอน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์